คดีฆ่าผู้อื่น เนื่องจากถูกผู้ตายเนี่ย ชกต่อยและก็บีบคอฝ่ายเดียว ก็เลยบันดาลโทสะ คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ 6936/2562 พนักงานอัยการจังหวัดกำแพงเพชรโจทก์ นางรอเรือโจทก์ร่วม นายสอเสือจำเลย คดีนี้โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 33 288 ริบอาวุธ ปืนยาวลูกซอง ลูกกระสุนปลาย กระสุนปืนลูกซอง เศษหมอน กระสุนปืนลูกซองและปลอกกระสุนปืนลูกซองของกลาง จำเลยให้การต่อสู้อ้างเหตุป้องกัน ระหว่างพิจารณานางเรียมภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายชำนาญผู้ตาย ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ศาลชั้นต้นอนุญาต โจทก์ร่วมยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เป็นค่าปลงศพ 100,600 บาท ค่าขาดประโยชน์อันเนื่องมาจากขาดรายได้ 1,100,000 บาท และ ค่าเสียหายทางด้านจิตใจ 500,000 บาท รวมเป็นเงิน 1,700,600 บาท จำเลยไม่ยื่นคำให้การในคดีส่วนแพ่ง ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 ประกอบมาตรา 72 จำคุก 9 ปี ทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาอยู่บ้าง ลดโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 ให้1 ใน 3 คงจำคุก 6 ปี ริบอาวุธปืนยาวลูกซอง ลูกกระสุนปลายกระสุนปืนลูกซอง เศษหมอนกระสุนปืนลูกซองและปลอกกระสุนปืนลูกซองของกลางให้จำเลยชดใช้ ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์ร่วม 270,000 บาทค่าฤชาธรรมเนียมให้เป็นพับ โจทก์ร่วม และจำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 6 พิพากษาแก้เป็นว่า ยกคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ค่าฤชาธรรมเนียมในชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับจำเลยฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงฟังยุติโดยไม่มีคู่ความฝ่ายใดโต้แย้งในชั้นนี้ว่า ในวันและเวลาเกิดเหตุตามฟ้อง นายชำนาญผู้ตายกับจำเลย นั่งดื่มสุราร่วมกันที่โต๊ะหน้าบ้านของจำเลยที่เกิดเหตุ และผู้ตายกับจำเลยโต้เถียงกัน ผู้ตายชกต่อยที่ใบหน้าและบีบคอจำเลย จำเลยตะโกนร้องขอให้เด็กชาย ชัฐวุฒิหลานของจำเลยซึ่งอยู่ในบ้านออกมาช่วยห้ามผู้ตาย เด็กชาย ชัฐภูมิ จึงวิ่งออกจากบ้าน เข้ามาดึงผู้ตายออกจากจำเลย และผู้ตายวิ่งไปที่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายซึ่งจอดอยู่หน้าบ้านห่างจากโต๊ะที่จำเลยและผู้ตายนั่งดื่มสุรา 5-6 เมตรพูดตะโกนว่า มึงตายแน่ ส่วนจำเลยวิ่งเข้าไปภายในบ้านและหยิบอาวุธปืนยาวลูกซอง ขนาด 12 ออกมายืนบริเวณโต๊ะ ที่นั่งดื่มสุรา ขณะที่ผู้ตายยืนข้างรถจักรยานยนต์แล้วเปิดเบาะเอามือล้วงเข้าไปในกล่องใต้เบาะรถจักรยานยนต์ จำเลยใช้อาวุธปืนจ้องเล็งและยิงไปที่ผู้ตายหนึ่งนัด กระสุนปืนถูกบริเวณหน้าอกซ้ายและใต้สะบักขวาของผู้ตายเป็นเหตุให้ผู้ตายถึงแก่ความตาย หลังเกิดเหตุ พันตำรวจโทวินัย พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธร ปางมะค่าเดินทางไปตรวจสถานที่เกิดเหตุ และรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย จัดทำบันทึกการตรวจสถานที่เกิดเหตุคดีอาญาแผนที่สังเขป แสดงสถานที่เกิดเหตุและถ่ายรูปประกอบคดีไว้ นอกจากนี้ พันตำรวจโทวินัย แจ้งให้พิสูจน์หลักฐานจังหวัดกำแพงเพชรไปร่วมตรวจสถานที่เกิดเหตุด้วยวันรุ่งขึ้นจำเลยเข้ามอบตัวต่อพันตำรวจโทวินัย แล้วถูกกล่าวหาเป็นคดีนี้ ปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยประการแรกมีว่าการกระทำของจำเลยเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายโดยสำคัญผิดในข้อเท็จจริง หรือเป็นความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยบันดาลโทสะ และจำเลย ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามคำพิพากษา ศาลร่างทั้งสองหรือไม่เห็นว่า แม้นก่อนเกิดเหตุผู้ตาย ทำร้ายจำเลยฝ่ายเดียวด้วยการชกต่อยและบีบคอจำเลย อันถือว่า ภยันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายได้เกิดขึ้นแล้วก็ตาม แต่หลังจากเด็กชายชัตภูมิ วิ่งออกจากบ้านเข้ามาดึงแยกจำเลยออกจากผู้ตายแล้ว จำเลย ก็วิ่งเข้าไปในบ้าน ส่วนผู้ตายวิ่งไปที่รถจักรยานยนต์ถือได้ว่า ภยันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายดังกล่าวที่มีต่อจำเลยได้หมดไปแล้ว เช่นนี้เหตุที่จำเลยจะใช้อ้างเพื่อกระทำการป้องกันสิทธิของตนย่อมหมดไปด้วย แม้นขณะที่จำเลย วิ่งกลับเข้าไปภายในบ้านจะได้ยินผู้ตายตะโกนพูดว่ามึงตายแน่ และเมื่อกลับออกมาก็เห็นผู้ตายยืนเปิดเบาะล้วงเข้าไปหยิบของในกล่องใต้เบาะรถจักรยานยนต์ก็ตาม แต่ในการกลับออกมานี้จำเลยกลับออกมาพร้อมถืออาวุธปืนมาด้วยแล้วใช้อาวุธปืน จ้องเล็งไปที่ผู้ตายหนึ่งนัดทันทีโดยไม่ปรากฏว่าผู้ตายได้กระทำการใดเลยจำเลยจึงไม่อาจ อ้างเหตุความสำคัญผิดในข้อเท็จจริงโดยเข้าใจว่า กล่องใต้เบาะของ เบาะรถจักรยานยนต์ของผู้ตายมีอาวุธปืนอยู่ และผู้ตายล้วงลงไปเพื่อนำเอาอาวุธปืนออกมายิงจำเลยได้ คำพิพากษาศาลฎีกา ที่จำเลย อ้างมาไม่ตรงกับข้อเท็จจริงคดีนี้ ไม่อาจนำมาเทียบเคียงกันได้ แต่โดยที่การกระทำของจำเลย เป็นการกระทำที่ต่อเนื่องจากการที่ถูกผู้ตายชกต่อย และบีบคอฝ่ายเดียว ซึ่งถือว่า เป็นการข่มเหงจำเลยด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมย่อมก่อให้เกิด โทสะแก่จำเลย การที่จำเลยใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายจึงถือได้ว่าเป็นการกระทำผิดโดยบันดาลโทสะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 72 และการที่จำเลย ใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายจึงเป็นเหตุให้ผู้ตายถึงแก่ความตายเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ตายจำเลย ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้ร้อง ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตาย ทั้งค่าสินไหมทดแทนที่ศาลร่างทั้งสองกำหนดมานั้นก็เหมาะสมแก่พฤติการและความร้ายแรงแห่งละเมิดแล้ว ที่ศาลร่างทั้งสองพิพากษามานั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย ฎีกาของจำเลยข้อนี้ฟังไม่ขึ้น ปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยประการสุดท้ายมีว่า มีเหตุสมควรลดโทษจำเลยสถานเบาและรอการลงโทษให้จำเลยหรือไม่เห็นว่า แม้ผู้ตายจะเป็นผู้ฝ่ายก่อเหตุขึ้นก่อนก็ตามแต่ผู้ตายเพียงชกต่อยและบีบคอจำเลยเท่านั้น การที่จำเลยใช้อาวุธปืนซึ่งมีอานุภาพร้ายแรงยิงผู้ตายหนึ่งนัด จนเป็นเหตุให้ผู้ตายถึงแก่ความตายนับเป็นเรื่องร้ายแรงและแสดงให้เห็นถึงความไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายของจำเลย แม้จำเลยจะมีอายุมากถึง70ปี ประกอบอาชีพทำไร่มันสำปะหลังโดยสุจริต มีการช่วยเหลือสังคมโดยเป็นประธานอาสาสมัครเกี่ยวกับสาธารณสุขของหมู่บ้าน ส่องตาแร อสม.มาประมาณ20ปี เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่2มีวุฒิภาวะต่ำ และเป็นผู้ป่วยโรคหัวใจและโรคความดันโลหิตสูงเรื้อรังหรือไม่เคย ต้องโทษจำคุกมาก่อน รวมทั้งจำเลยโดยนางสาวสุกัญญาบุตรสาวของจำเลยได้ทำบันทึกข้อตกลงเกี่ยวกับค่าสินไหมทดแทนเพื่อบรรเทาความเสียหาย ให้แก่ผู้ร้องเป็นเงิน 100,000 บาท แต่ผู้ร้อง ไม่ยอมรับ เพราะผู้ร้องต้องการให้จำเลยชดใช้เงินมากกว่านี้ซึ่งเกินความสามารถและฐานานุรูปของจำเลย ก็ยังไม่เป็นเหตุผลเพียงพอที่จะรอการลงโทษจำคุกให้จำเลย แต่ที่ศาลล่างทั้งสอง กำหนดโทษจำเลย ก่อนลดโทษ ให้จำคุก9 ปีนั้นหนักเกินไปเห็นควรแก้ไขให้เหมาะสมแก่พฤติการแห่งคดี ที่ศาลล่างทั้งสองพิพากษามานั้นศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วยบางส่วน ฎีกาของจำเลยข้อนี้ฟังขึ้นบางส่วน พิพากษาแก้เป็นว่า ให้ลดโทษจำคุกจำเลย ให้ลงโทษจำคุกจำเลย7 ปีลดโทษให้ตามประมวลกฎหมายยามาตรา78 1 ใน 3แล้วคงจำคุก4 ปี 8 เดือนนอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 6 ค่าฤชาธรรมเนียมชั้นฎีกาให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายยา มาตรา 33 ในการริบทรัพย์สิน นอกจากศาลจะมีอำนาจริบตามกฎหมายที่บัญญัติไว้โดยเฉพาะแล้ว ให้ศาลมีอำนาจสั่งให้ริบทรัพย์สินดังต่อไปนี้อีกด้วยคืออนุ 1 ทรัพย์สินซึ่งบุคคลได้ใช้ หรือมีไว้เพื่อใช้ในการกระทำความผิดหรืออนุ2ทรัพย์สินซึ่งบุคคลได้มาโดยได้กระทำความผิด มาตรา 33 วรรค 2 เว้นแต่ทรัพย์สินเหล่านี้ เป็นทรัพย์สินของผู้อื่นซึ่งไม่ได้รู้เห็นเป็นใจด้วยในการกระทำความผิด ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 68 ผู้ใด จำต้องกระทำการใดเพื่อป้องกันสิทธิของตนหรือของผู้อื่น ให้พ้นภยันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมาย และเป็นภยันตรายที่ใกล้จะถึง ถ้าได้กระทำพอสมควรแก่เหตุ การกระทำนั้นเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายผู้นั้นไม่มีความผิด ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 72 ผู้ใด บันดาลโทสะโดยถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรม จึงกระทำความผิดต่อผู้ข่มเหงในขณะนั้น ศาลจะลงโทษผู้นั้นน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 เมื่อปรากฏว่ามีเหตุบรรเทาโทษไม่ว่าจะได้มีการเพิ่มหรือการลดโทษตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่นแล้วหรือไม่ ถ้าศาลเห็นสมควรจะลดโทษไม่เกินกึ่งหนึ่งของโทษที่จะลงแก่ผู้กระทำความผิดนั้นก็ได้มาตรา 78 วรรค 2 เหตุบรรเทาโทษนั้นได้แก่ ผู้กระทำความผิดเป็นผู้โฉดเขลาเบาปัญญาตกอยู่ในความทุกข์อย่างสาหัสมีคุณความดีมาแต่ก่อน รู้สึกความผิด และพยายามบรรเทาผลร้ายแห่งความผิดนั้น รู้แก่โทษต่อเจ้าพนักงานหรือให้ความรู้แก่ศาลอันเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา หรือเหตุอื่นที่ศาลเห็นว่ามีลักษณะทำนองเดียวกัน ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 ผู้ใดฆ่าผู้อื่น ต้องระวังโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่ 15 ปีถึง 20 ปี